เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะ อาจารย์เจนทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ จนถึงวันที่ หก พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในชาวราศีพฤษภนะ ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าคุณต้องลุกมาเป็นผู้นำ และคุณต้องมีความรู้สึกว่าผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำอะไร หรือให้คำแนะนำอะไรคุณ คุณต้องฟังให้มาก ในเมื่อก่อนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าฉันเก่ง ฉันทำได้ เราเคยประสบความสำเร็จ แต่ในชั่วโมงนี้ฟังคนอื่นเยอะๆนะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการฟัง เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คุณกำลัง กำลังดุเดือดมาก กำลังจะต้องแบบตัดสินใจหรือลุยในการทำธุรกิจหรือการเดินทาง คือเขาเรียกว่าไฟเต็มตัว อ่า เขาเรียกว่ากำลังเต็มที่กับมันเลย แต่อีกในอีกอารมณ์หนึ่งมันงงกับในชาวราศีพฤษภจริงๆ อีกอารมณ์หนึ่งก็รู้สึกซึมเศร้าเหงาหงอย อีกในอารมณ์หนึ่งก็รู้สึกแบบกล้าหาญขึ้นมา เพราะฉะนั้นพฤษภจะรู้สึกเซนซิทีฟกับตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นต้องฟัง ต้องฟังคนอื่นด้วยนะ ฟังคนอื่นมากๆ แล้วก็เป็นช่วงที่จังหวะเวลาของคุณเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเหมือนเวลาเศร้าก็เศร้า อาจารย์ต้องบอกเลยว่าในแง่ของจิตวิญญาณคุณมีทั้งองค์เทพเทวาที่ปกปักรักษาดวงชะตาของคุณ แล้วก็มีทั้งดวงวิญญาณที่ติดตามเนี่ยต้องการในการเพื่อส่งดวงวิญญาณนะคะ ส่งเพื่อให้เขาได้รับ เพราะฉะนั้นในการทำบุญกุศลนะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ากฐินเนาะ ทำบุญก็ให้อาจารย์มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่ง ให้เรากรวดน้ำ ข้าพเจ้าขอกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ชื่อบอกชื่อของตัวเราเองนะ เจ้ากรรมนายเวรของเราคนเดียวเท่านั้นเนี่ย เสร็จแล้วนำน้ำที่กรวดเนี่ยไปทิ้งที่ต้นไม้ใหญ่นะคะ ยาวเทในบ้านเด็ดขาดนะ แล้วก็บอกเขาอยู่ตรงนี้อโหสิกรรมให้แก่กันและกันด้วยนะ ทำประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้คุณน่ะดวงตานั้นเห็นแสงแห่งแสงสว่างแห่งปัญญา แสงสว่างที่คุณกำลังมองเรื่องธุรกิจ แล้วก็จะทำมันให้สำเร็จนั่นเอง เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณต้องเคลียร์หน้างาน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์ของคุณนะคะ แต่อาจารย์บอกแล้วมันมีที่มาที่ไป มันมีพลังงานในเรื่องของจิตวิญญาณหรือในทางวิญญาณที่มันติดตามทำให้เรารู้สึกซึมเศร้าไม่มีสาเหตุตรงนี้ต้องให้ระวังระมัดระวังให้ดีด้วยนะคะแล้วก็ทำใจให้มันรู้ให้รู้ตัวพอเรารู้ตัวแล้วเราจะเข้าใจกับมันแล้วก็จากนี้ตั้งแต่เกิดสุริยคราสนะคะเมื่อตอนวันที่ยี่สิบห้าเนาะจากนี้ไปจนถึงช่วงลอยกระทงนะคะให้ดูแลรักษาในเรื่องของสภาวะจิตใจเราให้ดีแล้วก็ให้มุ่งมั่นในเรื่องการทำงานและฟังให้มากนะคะทำมากอาจารย์เชื่อในพฤษภอยู่แล้วแต่ต้องฟังให้มากด้วยในช่วงสัปดาห์นี้นะคะสวัสดีค่ะ